อ๋อแฮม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  สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม เค หนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Soul eyes demon:Clown horror กันอีกครั้งนะครับผมวู้ฮู้ เย้ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ จากครั้งที่แล้วที่ผมได้เล่นกับเจ้าหน้ากากไป ไม่สิ ผมได้เล่นระดับฝันร้ายกับเจ้าตัวตลกไป ดังนั้นในครั้งนี้จะว่าไปผมซื้อตัวใหม่ได้ทั้งสองตัวเลยนะ เรามาเล่นกับเจ้าตัวหุ่นไม้กันดีกว่านะครับ ในครั้งนี้ เออมี achievement ด้วยเหรอไว้ค่อยดูนะครับ ครั้งนี้ผมจะมาเล่นระดับยากกับเจ้าหุ่นไม้ ไม่สิ เอาระดับฝันร้ายเลยดีกว่านะครับ ดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เริ่มกันเลยนะครับผมวู้ฮู้เย่เฮ ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อือฮึ โอเคนะครับ ผมเล่นระดับฝันร้ายมันก็เลยจะยากเป็นพิเศษเลย ด่านนี้ยากเพราะความแคบล้วนๆนะครับ มันกว้างอยู่ กว้างตรงไหนไม่ทราบ ไม่เป็นไรครับ มันกว้างก็เพราะโถงมันกว้างเอาไว้วนผี เก็บ เปิดเปิดเก็บเก็บนะครับ นี่แล้วครับได้แปดแล้ว โอ้เก้ามองไม่เห็นได้ไงเนี่ย หืม เดี๋ยวละว้าย มันวิ่งมาเลยเหรอครับเนี่ย วิ่งมาเลย โอ้ เสียงเหมือนหมาเลยนะครับ ก็มันเป็นหมีนี่นะแต่เจ้านี่มันเป็นหมีนะครับ โอ้ อยู่หน้าบ้านเราด้วย ผมเรียกว่าบ้านเหรอ ที่มันเป็นน่าจะเป็นซุ้มสำหรับแบบปาเป้านะครับ ดูมีเป้าให้ยิงด้วย ดังนั้นผมจะ skip เพื่อเอาวิ่งก่อนนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip ครับผม skip ครับ โอเคนะครับ เราได้กลับมาแล้ว อย่าละอย่าละอย่าละโอ้โห นี่นะครับ มันเหมือนหุ่นยนต์ที่กระหายเลือดมากเลย มันดูบ้าคลั่งมาก แต่หรือจะสู้ หัวขโมยชำนาญอย่างเราเรา ไม่ลองดีดีกว่านะครับ คือตรงนั้นผมพลาดเยอะเลย ดูก่อนนะเฮ้ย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  โอ้ นี่จะมาบ่อยแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ย ดูครับ มันไม่ปล่อยผมไปเลยนะเนี่ย ปล่อยลงไปได้ไหมฮึสาม สอง หนึ่ง สายตามันยาวกว่าตัวตลกอีกนะครับเนี่ย ดู โอ้ ไปได้หมดไหม ผมอยากไปอ่าไม่ไหวแล้ว สวนไปเลยแล้วกันนะ ไม่สนโลกแล้วครับ วิ่งอย่างเดียว รอดแล้ว ฮ่า เจ้าหมีโง่ฮึมขอไปดีๆไม่ให้ ก็ต้องสวนไปแบบนี้แหละครับ ใจร้ายนะเราเนี่ย เออใจร้ายมากเลย ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันทำไมมันใจร้ายอย่างนี้ จากนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะ skip เพื่อเอาวิ่งก่อน เพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip ครับผม skip ครับเออ ตอนนี้เงียบแล้วนะครับ ฟึบ วิชามือยาว ฟึบ มาแล้ว เจ้าหมาบ้ามาแล้ว แกเป็นหมีนะ แกจะทำเสียงหมาทำไม คือให้เดานะครับ เจอมันเห่านี่น่าจะยิ่งตกใจมากกว่านะ โอเคครับ สุดท้ายพลุก็ได้มาแล้ว แล้วก็เข้าตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะถ้าเรารีบวิ่งโอกาสตายสูงเลย มาดูพลุกันดีกว่าครับ ดอกไม้ไฟที่จุดอยู่ไหนหมดอ่ะ โอ้ ขึ้นคำเตือนแล้ว อุ้ยอย่าใกล้นะครับ เดี๋ยวมันจำทะลุประตู โอเคครับ skip เพื่อเอาวิ่งอีกรอบนะครับ skip ครับ ไหนๆแล้ว เรามาเล่นกับมันสักหน่อยดีกว่าเถอะครับ อืม ยูฮู ไม่เห็นมีดอกไม้ไฟเลย ได้ยินแต่เสียงน่ะ อ๋อ คบเพลิงนี่น่าจะ มันน่าจะเป็นโหมดฮาโลวีนอยู่แล้วล่ะครับ โหมดฮาโลวีนก็เลยปลดล็อกไม่ได้ ดูจากคบเพลิงและฟักทองได้ครับ อยู่ไหนเนี่ย พี่หมี ฮัลโหล ดูครับมาแล้ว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  อู้ อยู่นี่เอง มาหาหน่อยครับ วู้ฮู้ เย่ หวัดดีเจ้าหมี มานี่ ฮึม มาดิ มาดิ แน่จริงก็เข้ามาในห้องสิ มาสิครับ <laughs> ดูสิครับ วิ่งเหมือนซอมบี้หิวเลือดเลย ซอมบี้ มานี่ เฮีย แน่จริงก็มานี่ เข้ามาสิครับ ปล่อยผมไปได้ไหม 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 ปล่อยผมไปได้ไหมก็บอกว่าปล่อยผมไปได้ไหมเนี่ย ปล่อยผมไปได้ไหม ปล่อยผมไปได้ไหม ไม่ไม่ปล่อย ไม่ปล่อยเดี๋ยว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 กลับมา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 ก่อนกลับมาก่อนครับกลับมาก่อนอย่าใจร้อนนะเราอะ โอเคครับสามสองหนึ่งปิ๊บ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  โอ้ไม่มันมาแล้ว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 โอ้โห มาแล้วนะครับ เอ่อ พลุอยู่ทั่วทุกสารทิศเลยนะครับ โอ้นั่นไงพลุโอเคครับสวยงาม ซ้ำฟ้ายังแลบด้วย โอเคครับผ่าน ยูฮูเรียบร้อยนะครับสุดยอดไปเลย เนื้อเรื่องเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างโอเค ไป และแล้วผมใช้เวลาไปเพียงหกนาทีสิบห้าวินะครับผม เรามาดูฉากตกใจมันกันดีกว่านะครับดังนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip ครับผม skip ครับแฮ่ โอเคนะครับเรามาฟังเสียงตกใจกับเสียงของมันชัดๆกันนะครับผม โอเคนะครับไปไปตามหามัน จำครับ เสียงเหมือนหมาป่าเลยนะครับ แต่ก็ไม่แปลกหรอกครับมันเป็นหุ่นไม้นี่นา โอเคนะครับมันก็ไม่แปลกหรอกมันคือหุ่นหุ่นไม้เนาะมันก็เลยเสียงแบบคล้ายๆหมาป่าเลยครับ อันนี้ก็มันไม่ใช่ achievement หรอกครับมันน่าจะขึ้นแค่ว่าปลดล็อกสิบสัตว์ประหลาดนะครับคือมันก็จะแบบขึ้นอยู่อย่างนี้แหละมันไม่มี achievement นะครับยังไม่มีเนาะยังไม่มีระบบความสำเร็จ ดังนั้นก็ รออัปเดตถัดไปนะครับซึ่งยังเหลือตัวแม่มดนะที่ผมยังไม่ได้เล่นด้วยโอเคครับคลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเป็นนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้คนทำคลิปด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม แฮ่เย้ วู้ฮู้เย้